สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเอกไดวิ่งนะครับ พาพี่น้องมายิงปลาวันนี้มายิงปลาที่ กระโทกโชคชัยนะครับโคราชบ้านเองนี่แหละ พอดี น้องเขาไปซื้อ แว่นตาเขาแนะนำหมายมานะครับวันนี้ก็ลองมาดู รู้สึกว่าจะมีทีมงาน เยอะแยะมากมายครับ นะครับ หมานไหมครับหมานไหม <laughs> นี่ แล้วจะหางแล้วสวัสดีครับ นี่ ไม่ธรรมดาตัวใหญ่ไหม
ก็ใหญ่ครับปลาช่อนก็ปลานิล
ปลานิลกับปลาช่อน นี่ ไหนผลงาน
ในถุงหันตะกร้า
อยู่ในถุงอยู่ในถุง อันนี้เขาก็มายิงปลาเนี่ย นี่นะครับดูผลงานน้องเขาครับ อ้าวนี่ครับ ปลาช่อนครับ เห็นหางอยู่นี่ครับ ปลาช่อนกับปลานิลนะฮะ ปลานิลก็ตัวไม่ใหญ่ครับ นี่ เห็นตัวอยู่ ปลาช่อน ปลานิล หมายตรงนี้ก็อยู่ข้างโลตัสนะครับข้างโลตัสกระโทก ไม่รู้ว่าจะได้ยิงปลาหรือเปล่า เราคอยดู มันมีหมายขึ้นยิงตรงไหนบ้างไม่รู้ มีต้นไม้อยู่กลางน้ำนั่นน่ะ ปลามันลอยดีไหมคนนี้
ไม่ได้ขึ้นครับ เขาก็ได้กันอยู่ก็เดิน
ทางไหน มันมีทางเดินไปนู่นอีกเนี่ย เดี๋ยวหาเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องคอยติดตามรับชมกันนะครับว่ามันจะได้ยิงปลาหรือเปล่าเดี๋ยวฝนจะตกมาแล้วนะ <laughs>
โอเค วันนี้ผมก็มาขึ้นอยู่ ต้นกลางหนองตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวจะเอายางถอดออกเส้นนึง เดี๋ยวยิงเส้นเดียวดีกว่า ยิงเส้นเดียวแม่นกว่า ระยะยิงก็ไม่ได้ยิงไกลหรอก เกิน20 เมตรหรอก แว่นตาที่ใช้วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้ครับเหมาะมากเลยแว่นเลนส์ออโต้นะฮะตัวนี้ ผมพกตัวเดียวนี่แหละจบเลย ใครต้องการก็สามารถสั่งได้นะฮะตัวนี้ มองเห็นได้ชัดเจนครับ มีอยู่ตรงนี้มันได้เปรียบตรง ที่ว่ามองเห็นได้รอบทิศทางเลย เนี่ยสร้างหมายนิดหน่อย ดูปลานิล ปลานิลน้อยครับ ลอยเป็นฝูง ก็เลือกดูเอา หาดูตัวโตนะ จะมีตัวโตขึ้นหรือเปล่า ผมจะตัดไม้นี้ออกก่อน มันเกิกมันเกิก เดี๋ยว โล่งๆแบบนี้ จัดเอาเลยวะเนี่ย อ้วมลงไปเลย
แล้วก็ประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับคนที่เข้ามายิงปลาในนี้นะครับตอนที่ผมออกมา ลุงเขาบอกว่าให้เอารถมอเตอร์ไซค์จอดข้างนอกนะครับไม่อยากให้เอารถเข้ามาข้างในเพราะว่าทางเข้ามาแกเอาอาหารอะไรมาเลี้ยงเป็ดนะมันจะเข้าลำบากนะครับก็ฝากพี่น้อง ที่มายิงปลาที่นี่ก็ให้จอดรถด้านนอกนะครับแล้วก็ให้เดินเข้ามานะครับลุงเขาก็ฝาก ผมมาแจ้งพี่น้องด้วยนะครับฝากไว้ด้วยพี่น้อง
เอามานี่ ยัดเข้าไปนั่นไง น้องเห็นแล้วตัวนี้ ขาวๆเป็นเล่น โดนครับโอ้โห เป็นเด่นเลยครับ โดนครับ โอ้โห เป็นเด่นเลยเป็นเด่นเลย โดนแบบ ดิ้นขึ้นมาเลย หนึ่งแต้มครับ ดูกันไปครับยาวๆครับพี่น้องรอติดตามรับชมกันครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ โอ้โหโดนแบบ โดนหลังว่ะ ติดอะไรวะเนี่ย ดึงไม่มาว่ะ หมดแล้ว นี่นะครับแต้มแรกมาแล้วครับ ตัวสวยครับปลานิลทอดครับ บาทแรกระยะนี้ ยิงโอ้ไม่ข้ามนะครับโดนเต็มๆลำตัวเลย ดูตัวดิ แบบนี้ไม่รอดครับไม่ต้องซ้ำครับ นี่ถึงว่าปลามันน็อก นี่นะครับสายปลาครับ แก้วครับหนึ่งแต้มครับพี่น้องจัดไปครับ ชิบหายแล้วพี่น้องฝนตกครับ ฝนตกก็คงได้เก็บกล้องนะครับเพราะว่ากล้องมัน กล้อง GoPro 9ผมพังนะครับผมส่งไปซ่อมอยู่ ตอนนี้ก็มีกล้องตัวเดียวคือ GoPro 7 ตัวนี้ก็ กันน้ำไม่ได้นะฮะ เพราะว่าผมเอาไปซ่อมทีนึงแล้ว GoPro 7นะครับ ตัวนี้ ถ้าน้ำเข้ากล้องแล้วมันจะ เสียเวลาส่งซ่อมอีกนะครับเพราะว่าตัวนี้กันน้ำไม่ได้แล้วเพราะว่าเอาไปแกะทีนึงแล้ว ออกมาแล้ว เก็บกล้องก่อนไหมน้อง กล้องพัง เสียลมมากเลยโอเคเรียบร้อยดีพี่น้องฝนตกครับแตกซะกันเลยเปียกเบิด นี่ มือปืนเจ้าถิ่นครับมายิงทุกวันบ่เนี่ย
มาทุกวันครับ
มาทุกวัน
ครับ
ได้ทุกวันไม่มีเหี้ยวครับ
ไม่มีเหี้ยว
ดูปลาครับดูไซส์ปลา เด้อปลานิลครับ ตัวใหญ่ๆครับ โอ้3 โลครับ สุดยอดโอ้ มันส่วนผมได้ยิงบาทเดียวครับฝนตกมาเลย <laughs> นี่ ปลาไหลสวยอยู่ครับ ปลานิลทอดครับ นะ เอาปลาไปนะเมา ตัวเดียวนึง ทอดไปเลย ตอนนี้ก็ได้ครับ ตัวงามอยู่เด้เนาะ ไปยิงอย่างในนู่นขึ้นดีใช่ไหม
ยิง ตรงนี้ครับ
เนี่ย
ครับตรงน้ำไหล
เดี๋ยวมื้อนั้นถ้าว่างนี่จะมาแต่เช้า โอเค ฝนตกงี้ก็ไม่อยู่แล้วครับพี่น้องไปละเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวจะมาลองยิงตอนเช้าอยู่เพราะว่าตอนเช้าฝนไม่ตกเนาะ
ตอนเช้าเข้าดีครับ
เนี่ยพอตอนเช้าปลามันจะน่าจะลอยดีกว่านี้ วันนี้ก็ฝนตกเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันพี่น้องกล้องตัวนี้มันตากฝนถ่ายไม่ได้เพราะว่ามันเอาไปแกะซ่อมทีนึงแล้ว GoPro 9ก็พังส่งซ่อมอยู่ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้อง วันนี้ก็ลาไปด้วยกับสายฝนพึมพำนี่แหละตกแมงดีแท้สวัสดีครับ